นะคะในเรื่องของความรักนะคะครูอยากให้คุณชัดเจนกับตัวเองนะคะ ว่าเรานะคะ พร้อมจะอยู่กับผู้ชายคนนี้ตลอดชีวิตไหมเพราะคุณรู้ไหมนะคะ แค่เราไม่ได้รักเขาจริง ๆนะคะ เราไม่สามารถให้อภัยเขาได้เลยนะคะ ถ้าเขาทำผิดกับเราเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ไม่สามารถให้อภัยเขาได้เลยนะคะ เอาง่ายๆนะคะคุณต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนนะครูก็เคยเจอผู้ชายเนี่ยที่มาชอบมาหลงรักแล้วทุกคนก็ถ้าคิดเรื่องมาตรฐานนี่คือดีมากนะคะเป็นผู้ชายที่เรียกว่าหน้าที่การงานดีนะคะ การศึกษาดีนะคะฐานะครอบครัวดีมากเลย แต่หัวใจเรามันไม่ได้เต้นตึกตักกับเขาเลยนะคะ กลายเป็นว่าถ้าเราอ่ะรับรักเขาเข้ามาแล้วอยู่กันไปไม่ได้มันทั้งเสียใจนะคะ เสียเวลานะคะ แล้วก็เรียกว่าอาจจะเสียศูนย์บางอย่างในชีวิตเราไปเลยนะคะครูอยากให้ทุกคนนะคะ ชัดเจนกับตัวเองก่อนที่จะรับใครเข้ามาในชีวิตและรักใครนะคะจำไว้นะคะ เรื่องของความรักเป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าเรารักใครจริงๆเราจะให้อภัยเขาได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่รักเขาเราจะให้อภัยเขาไม่ได้จริงๆนะคะ บอกเลยว่าเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องใหญ่นะคะ เล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องใหญ่ ชัดเจนกับหัวใจตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะรับใครเข้ามาในชีวิตไม่ใช่เห็นว่าคู่ควรและสมควรกับเราอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้บอกถ้าคุณเป็นคนที่ เรียกว่าไม่รู้สึกอะไรกับชีวิตนะ ไม่ต้องการหรอกความหวาน ต้องการแค่เงินนะคะ ไม่ต้องการหรอกความรักนะคะ ต้องการแค่คนดูแลนะคะ ไม่ต้องการหรอกเรื่องเซ็กนะคะ ต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งที่สามารถดูแลปรนเปรอเราได้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ไอ้พวกนี้เราไปหาอย่างอื่นได้ทดแทนได้ ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ได้หัวใจแบบหุ่นยนต์เนาะ เรียกว่าไม่สะทกสะท้านกับสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้ก็ถือว่าคุณเก่งแล้วก็แกร่งมากๆนะคะ คุณก็สามารถก้าวผ่านได้ แต่ผู้หญิงหลาย ๆ คนนะคะครูบอกเลยผู้หญิงหลาย ๆ คนนะคะ ยอมแพ้นะคะ ทั้งๆที่เงินก็เยอะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดเลย แต่หัวใจนั้นมันอยู่ไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะเราไม่ได้รักเขานะคะ อันนี้ก็ชัดเจนกับตัวเองก่อนที่จะรับใครเข้ามานะคะ